มือถือในงบประมาณ หกพัน บาทที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่เป็นตัวเลือกธรรมดาอีกต่อไป เพราะแนวโน้มของตลาดมือถือในปีนี้ได้พัฒนาไปไกลมากขึ้น มันจะเต็มไปด้วยฟีเจอร์ระดับกลางที่ใช้งานจริงจังทั้งหน้าจอใหญ่กล้องคมชัดแบตอึดและชาร์จเร็วที่ช่วยให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจ แต่ยังมีความท้าทายอยู่ตรงที่หลายคนอาจสับสนว่าจะเลือกซื้อรุ่นไหนดี เพราะมีหลากหลายให้เลือกจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องรู้ว่ารุ่นไหนเหมาะสมกับความต้องการของคุณมากที่สุด แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามการเลือกสมาร์ทโฟนไม่ใช่แค่ดูเลขสเปคบนกระดาษ เพราะสุดท้ายแล้วคนใช้อย่างเราต้องการฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันและความคุ้มค่าที่แท้จริงในราคาที่จ่ายไป ในบทความนี้เราได้คัดสรร สิบ สมาร์ทโฟนรุ่นที่น่าสนใจและคุ้มค่ากับงบประมาณ หกพัน บาทในปี สองพันยี่สิบห้า มาให้คุณแล้ว พร้อมกับสรุปจุดเด่นของแต่ละรุ่นอย่างละเอียดทั้งสเปคกล้องหน้า หลังแบตเตอรี่ฟีเจอร์เด่นรวมถึงคำแนะนำว่าแต่ละรุ่นเหมาะกับใคร และสามารถหาซื้อได้จากช่องทางไหน เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และได้มือถือที่ดีที่สุดในงบนี้ อัปเดตราคาล่าสุดของปี สองพันยี่สิบห้า กับมือถือรุ่นหลายๆตัวที่จ่ายไม่เกิน หกพัน บาท แต่ยังคงความคุ้มค่าไว้ครบครันเช่น vivo วาย ยี่สิบเก้า สี่ จี Honor สองร้อย Smart ห้า จี Honor เอ็กซ์ เจ็ด ดี ห้า จี Nubia Air ห้า จี และรุ่นอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมทั้งรายละเอียดสเปคเด่นเป็นจุดๆ เพื่อช่วยให้คุณเปรียบเทียบและเลือกซื้ออย่างมั่นใจ สำหรับใครที่กำลังมองหามือถือในงบประมาณนี้ต่อไปนี้ คือคำแนะนำเบื้องต้นที่จะช่วยให้คุณเลือกได้ตรงใจมากขึ้น ถ้าคุณเน้นแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ยาวนานเป็นพิเศษควรเลือกรุ่นที่มีความจุแบตสูงอย่าง vivo วาย ยี่สิบเก้า Honor เอ็กซ์ เจ็ด ดี หรือ Nubia Neo สาม สำหรับผู้ที่อยากได้กล้องที่ความละเอียดสูงและภาพสวยควรพิจารณารุ่นที่ให้กล้องความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี หรือ หนึ่งศูนย์แปด เอ็ม พี เช่น Redmi Note สิบสี่ ห้า จี หรือ Honor เอ็กซ์ เจ็ด ดี หากความสนใจอยู่ที่จอภาพคุณภาพสูง Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ขึ้นไปเช่น Poco เอ็ม เจ็ด Pro ห้า จี Redmi Note สิบสี่ ห้า จี หรือ Infinix Hot หกสิบ Pro ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ สำหรับผู้ที่ต้องการรองรับ ห้า จี ก็มีตัวเลือกหลายรุ่นเช่น OPPO เอ สาม Pro ห้า จี Redmi Note สิบสี่ ห้า จี Poco เอ็ม เจ็ด Pro ห้า จี และ Xiaomi Nubia Neo สาม อย่าลืมเรื่องช่องทางซื้อเช่น Shopee Lazada หรือตลาดออนไลน์อื่นๆ ซึ่งมักจะมีโปรโมชั่นและส่วนลดพิเศษ ช่วยให้ได้ราคาโดยรวมถูกลงกว่าเดิม สุดท้ายแล้วการเลือกซื้อสมาร์ทโฟนในงบ หกพัน บาทสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นั้น ถือเป็นการเจาะจงฟีเจอร์ที่ครบครันทั้งจอใหญ่กล้องดีและแบตเตอรี่อึดในเวลาเดียวกันขึ้นอยู่กับความต้องการและการใช้งานของแต่ละคนอย่างไรก็ดีคำถามสำคัญ คือคุณให้คุณสมบัติใดเป็นอันดับแรก การตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนจะช่วยให้คุณเลือกมือถือที่เหมาะสมและคุ้มค่าที่สุดสำหรับตัวเองในตอนนี้